สมุนไพรบำรุงร่างกายสำหรับทุกเพศทุกวัย สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม วันนี้ช่องสมุนไพร phatta supasit พาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรในสวนเจ้านี่ก็คือใบหม่อน ใบหม่อนนั้นมีสรรพคุณเลิศมาก โดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาสายตาเนาะ สายตาฝ้าฟางมัวมองอันอย่างบ่ชัด เอาใบหม่อนไปต้มเลยเจ้า สำหรับวันนี้ใบหม่อนที่พัดถ่ายนี่กำลังจะมีหน่วยของเปิ้นเจ้า กำลังงิออกมาเลย ดกมากเลยเจ้าคุณผู้ชม วันนี้สมุนไพรเด็ดๆอย่างใบหม่อน ช่วยบำรุงตับ บำรุงไต แล้วก็บำรุงเลือดเจ้า สามอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเจ้าเนาะ ไตของเฮาถ้ามันบ่ค่อยดีทำงานผิดปกติร่างกายก็จะรวนแล้วเจ้า ตับมีปัญหาก็จะทำให้ร่างกายมีปัญหา ทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดเจ้าคุณผู้ชม เฮาต้องบำรุงรักษาทั้งบำรุงเลือด ไตแล้วก็ตับเนาะ วันนี้เฮาจะใช้ใบหม่อนนะเจ้า เก็บไปเลยนะเจ้าเน้อ ใบบ่อ่อนแล้วก็ใบแก่ ใบขนาดกลางๆเนาะ หนึ่งกำมือของเฮาเจ้า จากนั้นก็ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นฝอยๆเจ้า ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองเนาะ เฮาตี๋ไข่ไก่ให้คนให้เข้ากันเลย แล้วเอาใบหม่อนที่เฮาซอยเนี่ยใส่ลงไปในน้ำพร้อมกับไข่เลยเจ้า ต้มแบบนั้นเลย 15 ถึง 20 นาทีเจ้า แล้วก็ยกลง หื้อกิ๋นวันละสองเวลาเน้อ เช้าหนึ่งครั้ง เย็นหนึ่งครั้ง กิ๋นเนื้อเปิ้นตวยนะเจ้า กิ๋นเนื้อของใบแล้วก็ไข่แล้วก็น้ำ คือกิ๋นทุกอย่างเลยเจ้า บ่ใช่แค่กิ๋นแค่น้ำเนาะ หื้อกิ๋นวันละสองเวลา เช้ากับเย็นเจ้า ต๋อนท้องว่างเน้อเจ้าเน้อ กิ๋นติดต่อกั๋นไปสัก 20 วันเจ้า เพราะว่าสูตรนี้เป๋นสูตรเหมือนวิธีทำอาหารเนาะ บ่เชิงว่าถ้าคนมองทั่วๆไปจะมองว่าบ่ใช่ยาสมุนไพร แต่สูตรนี้เป๋นสูตรบำรุงตับ บำรุงไต แล้วก็เลือดของเฮาได้อย่างดีเลยเจ้าคุณผู้ชม ลองเยียะกิ๋นผ่อเน้อเจ้าเน้อ เพื่อที่ว่าร่างกายของเฮาจะได้ยืนยาวเนาะ มีสุขภาพตี้ดีเจ้า อันนี้เป๋นสูตรพื้นบ้านเจ้า ตี้พัดอยากจะบอก ตี้สำคัญก็คือหื้อกิ๋นต๋อนท้องว่างเน้อเจ้า จะดีที่สุดเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า